มานั่งนี่ ยังไม่มา นี่เธอนั่งนี่
หมาตัวแรกไปแล้ว ติดตามไปด้วยอีกเจ็ดตัวเจ็ดพระเอกครับ น้องนิว น้องนนท์น้องเต๋า น้องบอล น้องเบล น้องปาร์คและน้องโดนัทไอ้หนุ่มจากอำเภอวิเศษ ศิลปินแปดท่านม้าแปดตัว ออกสู่สายตาพี่น้องที่เวที ชมความสวยงามที่คัดสรรให้ครับ การรำชุดนี้เป็นผลงานสร้างสรรค์ ของรองผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุขสันติแวงวัน จากวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดอ่างทอง เราขอหยิบมาเผยแพร่และนำเสนอในรูปแบบของทีมงานสอนดาบน้ำเพชร ฝึกสอนท่ารำโดยพระเอกรุ่งอรุโณทัย ฮิเจ้า ลำสวยๆเจ้าภาพเตรียมรางวัลให้ม้าทุกตัวแล้ว
กราบขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านครอบครัวนะครับออดคุ้ง ที่เป็นเจ้าภาพทอดกฐิน ในวันที่ห้าพฤศจิกายนสองห้าหกหก อุทิศให้กับคุณพ่อตอนคุณแม่ปราโมท ออดคุ้งนะครับ เดี๋ยวจะมีศิลปินของเรานะครับลงไปบอกบุญกับพี่น้องรายได้พระป่าถวายกับหลวงพ่อดำนะครับพี่น้องพร้อมด้วยรายได้ค่าเก้าอี้ในคืนวันนี้
วันนี้ม้ามาไกลครับ ถึงว่าถึงไวจังเลยรถไม่ติดเพราะขี่ม้ามานี่เอง วันนี้มือตะโพนเรากลับมาแล้วครับหลังจากไปต้อนม้าแปดตัวมาที่นี่
ว้าว
น้องต้นต้อนมา ฮิฮิ
สำหรับพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านในเพจของพระเอกแบงค์สอน เข้ามาชมแล้วช่วยกันแชร์ด้วยนะครับคืนนี้สอนรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่วัดหัวขันแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกทมครับพี่น้อง คืนวันนี้ไปพบกับพี่น้องช วัดหนองม่วงนะครับอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท
เฮ้ยเฮ้ยสนใจติดต่อผลงานการแสดงของทีมงานสอนรามน้ำเพชรวันนี้นี่ดวงแก้วมาด้วยติดต่อที่นางเอกดวงแก้วได้เลยครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ด้านขวามือและซ้ายมือท่านผู้ชม ก็เก็บเบอร์โทรศัพท์ไว้ได้เลยนะครับ
และอย่าลืมครับพี่น้องต้องการมีสุขภาพที่ดีแล้ว ก็อย่าลืมครับผลิตภัณฑ์โอเน็ตคอลลาเจนผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการให้กับทีมงานสอนรามน้ำเพชร
เฮ้ย
และทีมกันแดดนะครับเฮเรนของน้องนำแก้ว อยู่ขวามือท่านผู้ชมนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ฟังการบรรเลงจากทีมงานพิพาทนักร้องของคุณสมานกุลจันทร์ บรรเลงพิพาทเอกโดยคุณมนตรีตำรวจเหล็กนะครับพี่น้อง น้องต้อมมือปีนะครับคุณต้อมมือตะโพน
ความพร้อมเพรียงอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น จบความสวยงามจากแปดศิลปินด้านหน้าเวทีครับ
สำหรับพี่น้องเข้ามาชมไลฟ์สดแล้วฝากช่วยกันแชร์ด้วยครับในเพจของพลเอกแบงค์สอนนะครับ
ฮิ ฮิ ดีนะม้ามีแค่แปดตัว ถ้ามีเก้าตัวน้องเอสลำโชว์แน่วันนี้ เดี๋ยวงานหน้าทำม้ามาเองอีกตัวหนึ่ง ฮิเชื่อ